สวัสดีค่ะ พบกับสน.สาวิตรีจุ้ยทองนะคะ จากเพจวิชาการหวานเจี๊ยบค่ะ ก็สน.จะได้นำพาคุณครูค่ะ มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการทำวิจัยในชั้นเรียน สำหรับคลิปนะคะสน.ก็จะพาคุณครูได้แลกเปลี่ยนในคลิปแต่ละตอนย่อยๆ พูดถึงว่าเราจะพัฒนาวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างไร แล้วทำไมเราต้องทำวิจัยในชั้นเรียน คุณครูจะพบปัญหาใช่ไหมคะในชั้นเรียนที่เกิดกับผู้เรียน คุณครูก็จะพยายามคิดแสวงหาแนวทางหรือว่าวิธีการแก้ปัญหานักเรียน นี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นและกระบวนการในการทำวิจัยในชั้นเรียนนั่นเองนะคะ และเราก็สามารถใช้กระบวนการวิจัยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ของคุณครูในการปฏิบัติภาระงานปกติได้เลยนะคะ แล้วก็กระบวนการวิจัยนี้ค่ะคุณครูเป็นกระบวนการที่ออกแบบพัฒนาอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนที่เป็นระเบียบแบบแผนที่ชัดเจน ก็จะนำให้คุณครูเนี่ยค่ะสามารถที่จะช่วยเหลือหรือแก้ไขพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับในคลิปตอนย่อยๆนะคะสน.ก็จะได้จัดทำแบ่งเป็นตอนๆประกอบด้วย10ตอนด้วยกันค่ะ ตอนแรกก็จะพาคุณครูได้ไปพบแล้วก็เรียนรู้ในกระบวนการทำวิจัยในชั้นเรียน ว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ควบคู่กับการจัดการเรียนรู้ปกติของครูอย่างไรนะคะ แล้วก็นำไปสู่ซึ่งคุณครูจะกำหนดปัญหาในการวิจัยในชั้นเรียนอย่างไร แล้วก็ปัญหานี้ค่ะคุณครูเราก็จะนำปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ในชั้นเรียนมาหาแสวงหาความรู้ มาแสวงหาแนวทาง เพื่อแก้ปัญหาช่วยเด็กๆนั่นเองนะคะ สู่ตอนที่3ค่ะ ตอนที่3ก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ขั้นตอนกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน มีอย่างไรบ้าง เราจะวางแผนดำเนินการในแต่ละขั้นตอนอย่างไรนะคะ ตอนที่4ค่ะ ในตอนที่4นั้นคือเราก็จะไปพัฒนานวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของคุณครูจะมีกระบวนการพัฒนาอย่างไร ก็จะอยู่ในตอนที่4นั่นเองนะคะ ซึ่งนวัตกรรมคุณครูก็จะได้พบกับนวัตกรรมทั้ง2ประเภทหลักๆ ประเภทที่เป็นรูปแบบเทคนิคกระบวนการจัดการเรียนรู้ หรือเราจะพัฒนานวัตกรรมประเภทสื่อการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ไปสู่ตอนที่6ค่ะ ในตอนที่ 6 ก็จะนำคุณครูไปสู่การเก็บรวบรวมข้อมูล เราจะมีเครื่องมือ มีการออกแบบพัฒนาเครื่องมืออย่างไรนะคะ เพื่อนำเครื่องมือตัวนี้ไปเก็บรวบรวมข้อมูล จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของคุณครูนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ ตอนที่ 7 ตอนที่ 7 ก็จะนำพาคุณครูได้ไป เลือกใช้สถิติที่เราจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลของงานวิจัยในชั้นเรียนนะคะ จะมีอะไรบ้าง เราจำเป็นไหมที่จะต้องใช้สถิติขั้นสูง หรือว่าเราสามารถใช้สถิติพื้นฐานที่เป็นสถิติเชิงบรรยาย ก็จะเรียกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการ วิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตอนที่ 7 ในส่วนตอนถัดไปค่ะ ตอนที่ 8 ค่ะคุณครู ภายหลังคุณครูเก็บรวบรวมข้อมูล ได้ข้อมูลมาแล้ว ใช้สถิติวิเคราะห์ข้อมูล ก็จะนำพาคุณครูไปสู่การเขียนรายงานค่ะ ว่าแล้วผลที่ได้จากการวิจัยในชั้นเรียน ผลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล รวมทั้งกระบวนการตั้งแต่แรกค่ะ เรามีกระบวนการพัฒนางานวิจัยมาอย่างไรบ้าง ก็จะไปสู่ตอนที่ 8 ที่เรียกว่าการเขียนรายงานการวิจัยในชั้นเรียนนั่นเองนะคะ สำหรับตอนที่ 9 ค่ะสน.ก็จะเสริมแลกเปลี่ยนในประเด็นที่ว่ายุคนี้เราจะต้องใช้ ICT เพื่อเข้ามาช่วยในการทำงานของเรา เราจะมีการใช้ ICT เพื่อการวิจัยอย่างไรได้บ้าง มาช่วยมาเสริมมาเติมมาเต็มในงานวิจัยของคุณครูนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายค่ะ ตอนที่ 10 ตอนที่ 10 นี้ค่ะ จะนำพาคุณครูได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ชวนพูดคุยสนทนากันเกี่ยวกับจิตวิญญาณค่ะ ความเป็นครู จิตวิญญาณความเป็นครูของเรานั่นเองนะคะ ในการที่เราจะมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนค่ะ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของการวิจัยในชั้นเรียนของเรานะคะ ทั้งหมด 10 ตอนด้วยกันนะคะ เป็นหลักๆสำหรับวันนี้เป็นคลิปแรกที่สน.จะได้มาเหมือนพูดคุยภาพรวม ว่าเราจะพากันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ หรือว่า PLC ย่อมๆกันอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะสน.สาวิตรีจุ้ยทองนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ